สวัสดีครับมาพบกับรายการใหม่นะครับนี่คือ EP แรกเลย ที่จะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลนะครับรายการของเราคือ 10 เรื่องรู้ยังนะครับหลายๆท่านอาจจะรู้แล้วหรือไม่รู้แล้วนะครับก็มาพูดคุยกันนะครับว่ามี 10 เรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับลิเวอร์พูลนะครับหนึ่งเลยนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์คือนักเตะทวีปแอฟริกานะครับที่ทำประตูได้เยอะที่สุดทั้งใน UCL นะครับหรือ UEFA Champions League และก็พรีเมียร์ลีกนะครับโดยที่พรีเมียร์ลีกเนี่ยทำไป 139 ประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำไปถึง 44 ประตูนะครับและสถิติล่าสุดนะครับก็คือแซงหน้าล็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับศูนย์หน้าตำนานนะครับเท้าซ้ายขึ้นเป็นคนที่ยิงประตูด้วยเท้าซ้ายมากที่สุดในสโมสรลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบังโมซาร่านะครับเรื่องที่2นะครับลิเวอร์พูลเคยคว้าทริปเปิลแชมป์เหมือนกันนะครับแมนซิตี้แมนยูคว้าทริปเปิลแชมป์ลิเวอร์พูลก็เคยคว้าเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเนาะเป็นบอลถ้วยล้วนๆนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 2001 นะครับลิเวอร์พูลได้แชมป์3รายการนะครับแบ่งเป็นลีกคัพนะครับหรือคาราบาวคัพในสมัยนี้นะแล้วก็ยูฟ่าคัพนะครับหรือยูโรป้าที่เราคุ้นเคยกันนะครับส่วนสุดท้ายเป็นถ้วยที่เก่าแก่นะครับก็คือ FA คัพนะครับนี่นะครับเราได้ทริปเปิลแชมป์เหมือนกันนะครับเหมือนทีมอื่นเลยพูดได้แมนซิตี้แมนยูทริปเปิลแชมป์เราก็ทริปเปิลแชมป์มีได้เหมือนกันครับเคยได้นะครับเคยได้เหมือนกันข้อ3นะครับกลุ่มทุน FSG นะครับที่เป็นเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับและตอนนี้ก็เป็นเจ้าของสโมสรบอสตันเรดซ็อกซ์นะครับสโมสรเบสบอลนะครับของอเมริกานะครับ FSG ก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับบอสตันเรดซ็อกซ์เนี่ยคืออดีตมหาอำนาจของวงการเบสบอลนะครับที่ตกต่ำมาอย่างยาวนานจนถูกพูดถึงว่าเขาตกอยู่ในคำสาปของแบมบิโน่นะครับแต่หลังจากการเข้ามาของ FSG นะครับทำให้ทีมถุงเท้าแดงนะครับกลับมาคว้าแชมป์เวิลด์ซีรีส์อีกครั้งนะครับมาเปลี่ยนพัฒนานะครับกลายเป็นทีมชั้นนำนะครับสุดของเกมเบสบอลเลยนะครับได้เป็นครั้งแรกในรอบ 86 ปีนะครับเหมือนกับที่พาลิเวอร์พูลขึ้นมาจากยุคตกต่ำนะครับสู่การปลดล็อกทุกถ้วยให้แฟนบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีกนะครับที่เฝ้ารอกันมา 30 กว่าปีได้มาเพราะว่า FSG นะครับจริงไหมผมว่ามีส่วนนะครับเพราะว่า FSG เนี่ยเป็นคนดึงเจอร์เก้นคล็อปเข้ามานะครับมีงบประมาณจำกัดจำเขียนะครับมาให้ลิเวอร์พูลให้เจอร์เก้นคล็อปได้เปลี่ยนแปลงทีมแล้วก็พัฒนาทีมตัวเองแบบลากย่านะ <laughs> โดยการไปซื้อตัวแบบอย่างเช่นแอนโดโรเบอร์สันนะครับไปซื้อมาจากฮันซิตี้ตอนแรกเราเห็นแล้วก็เฮ้ยใครวะเนี่ยเฮ้ยใครวะเนี่ย มึงซื้อตัวใครงบจำกัดจำเขียเหลือเกินซาดิโอมาเน่จากเซาท์แฮมป์ตันนะครับเวอร์กิลฟันไดนะครับแต่ละคนเนี่ยยังเป็นผู้เล่นเกรด C ถึง B บวกเท่านั้นเองที่เขามาให้งบเรามาให้แค่นี้เราก็มาปรับปรุงนะครับทำให้นักเตะหลายๆคนเอามาปรุงแต่งนะครับกับเจอร์เกนคล็อปให้มาเป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมเราอย่างเช่นทุกวันนี้นะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มทุนอื่นเรื่องราวมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยก็ได้นะครับเราไปซื้อซูเปอร์สตาร์มามากมายครับลองคิดกลับกันนะครับลิเวอร์พูลเป็นทีมรวยมากเลยซื้อซูเปอร์สตาร์ซื้อเละเทะเลยอาจจะไม่มีความเป็นทีมเวิร์กแบบอย่างนี้นะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลอย่าลืมนะครับว่าที่เราเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยเพราะการเล่นเป็นทีมเวิร์กและสมฉายาที่เราชื่นชอบและเรารักกันนะครับก็คือ Red Machine นะครับเครื่องจักรสีแดงกลับมาอีกครั้งนะครับในยุคของเจเกนคล็อปนะครับซึ่งมันดีต่อใจมากๆที่นักเตะทุกคนรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับโอ้สุดยอดข้อที่4ลิเวอร์พูลเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพแรกในอังกฤษนะครับที่มีตราผู้สนับสนุนชุดการแข่งขันนะครับหรือสปอนเซอร์นะครับเป็นทีมแรกเลยนะครับเฮ้ยที่ทีมเราจนตั้งแต่แรกเลยวะ <laughs> จนตั้งแต่สมัยนู้นเลยแล้วต้องเอาสปอนเซอร์มาแปะเป็นทีมแรกนะครับโอ้โหจนเหลือเกินนะครับ สโมสรแรกนะครับที่มีแปะหน้าอกและรู้ไหมว่าสปอนเซอร์แรกนะครับคือฮิตาชินั่นเองเครื่องใช้ไฟฟ้าจากญี่ปุ่นนะครับฮิตาชินะครับคือเซ็นสัญญากันในปีคริสตศักราชที่ 1979 นะครับก็ต้องขอบคุณฮิตาชินะครับทุกวันนี้ที่บ้านก็ยังใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าฮิตาชิอยู่เลยนะครับเพราะสนับสนุนของเรานะครับดื่มเครื่องดื่มคาสเบิร์กด้วยนะครับแล้วก็ฝากเงินในธนาคารแบงก์สแตนดาร์ดชาร์เตอร์ไม่มีในบ้าอันนี้ไม่มีครับข้อ 5 นะครับฉายาของลิเวอร์พูลที่อังกฤษนะครับก็คือ The Red นะครับ The Red ถ้าใครได้ย้อนดูหลายๆคลิปของเรานะครับเราก็จะเป็น Red นั่น Red นี่นะครับก็คือเอามาจากฉายาของลิเวอร์พูลนะครับ RED แล้วก็ S นะครับเรียกกันแฟนบอลนะครับแล้วก็ฉายาของทีมเราก็คือ The Red นะครับส่วนแฟนบอลก็คือ The Kop นะครับแต่ที่ไทยนะครับก็คือหงแดงนะครับเสริมอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับมันไม่ใช่หงแดงนะครับไอตัวนี้นะครับมันคือนก River Bird นะครับเป็นนกนะแต่ก็จะเป็นนกแดงเป็ดแดงอะไรกันไปเลยครับเดี๋ยวนี้แต่ที่ชินตาที่ชินหูเราที่สุดนะครับรวมถึงผมด้วยนะครับที่ใช้ในทุกๆโพสต์เนี่ยก็คือหงแดงครับเพราะว่าแฟนบอลบ้านเรานะครับทุกคนเข้าใจกันอย่างนั้นนะครับเรียก The Red The Red เนี่ยมันจะไปกระทบกระเทือนนะครับมันอาจจะไอ้แมนยูเปล่าวะอาร์เซนอลหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าเป็นบาเยิร์นมิวนิกหรือเปล่านะครับมันก็นะหงมันง่ายสุดแล้วนะครับบ้านเราก็เลยแต่งตั้งทีมนะครับก็ต้องขอบคุณพี่สยามกีฬาหรือพี่ๆสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยแต่งตั้งทีมให้เราจำง่ายนะครับอย่างเช่นจิ้งจอกนะครับทีมหมาจิ้งจอกสักพักหนึ่งพอคนไทยไปเทคโอเวอร์กลายเป็นจิ้งจอกสยามโอเคเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่คนไทยจำง่ายแล้วก็ฟุตบอลเข้าถึงง่ายกับทุกคนนะครับเรื่องของฉายาทีมนะครับต้องขอบคุณพี่ๆนักข่าวหรือขอบคุณคนที่คิดค้นคำที่มันจำง่ายๆกับคนไทยนะครับสุดยอดมากเลยรู้ยังอ่ะข้อที่6นะครับเอเวอร์ตันเคยใช้แอนฟิลด์อ่ะเฮ้ยพวกเราเคยใช้แอนฟิลด์เป็นสนามเหย้าอ่ะเฮ้ยได้วะ จอห์นฮูดิ้งนะครับเป็นผู้ก่อตั้งสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก่อนจะเช่าพื้นที่บริเวณแอนฟิลด์นะครับเพื่อใช้สร้างสนามพร้อมกับให้เอเวอร์ตันนะครับมาเช่าทำเป็นสนามแข่งนะครับก่อนที่ลิเวอร์พูลจะก่อตั้งอย่างเป็นทางการอีกนะครับลิเวอร์พูลก่อตั้งอย่างเป็นทางการนะครับชื่อลิเวอร์พูล FC ในเดือนมีนาคมคริสต์ศักราชที่ 1892 นะครับและเมื่อทีมเอเวอร์ตันนะครับได้เข้าสู่สมาคมฟุตบอลลีกนะครับด้านจอห์นฮูดิ้งเนี่ยก็พยายามบอกว่าเอ้ยเอเวอร์ตันเนี่ยมาเช่าสนามเนี่ยเพิ่มค่าเช่าหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันเป็นสนามของเรานะครับพยายามให้เพิ่มค่าเช่ากลุ่มผู้บริหารของเอเวอร์ตันเนี่ยก็ไม่ไหวครับกดดันนะครับว่าเอ้ยทำไมต้องให้เช่าสนามแพงจังต้องนู่นต้องนี่นะครับเหมือนเราไปบีบเขาออกแต่จริงๆแล้วมันไม่ควรจะมาใช้สนามเดียวกันนะครับทีมร่วมเมืองนะครับเอเวอร์ตันก็เลยออกไปนะครับแล้วก็ไปสร้างสนามของตัวเองนะครับกูดิสันพาร์คใช้มาจนถึงทุกวันนี้นะครับจนปัจจุบันนะครับแต่การมีสนามเป็นของตัวเองเนี่ยดีที่สุดนะครับเพราะว่าจะได้มี shop การซ้อมการแข่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครครับข้อ7นะครับแต่เดิมลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นอริกับแมนยูโดยตรงเลยนะครับในด้านฟุตบอลเลยนะครับความบาดหมางเนี่ยมันเริ่มขึ้นมานะครับที่เมืองลิเวอร์พูลกับเมืองแมนเชสเตอร์นะครับมีมาตั้งแต่ยุคอุตสาหกรรมนู่นนะครับไม่ใช่เรื่องฟุตบอลนะครับตั้งแต่ก่อนปีคริสต์ศักราชที่ 1900 นะครับเรื่องฟุตบอลเนี่ยมาเกลียดกันจริงๆนะครับเมื่อปีคริสต์ศักราชที่ 1960 นะครับเป็นต้นไปนะครับลงมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับเป็นผลด้านความสำเร็จล้วนๆนะครับ
ที่สองทีมเนี่ยมันบี้กันไปบี้กันมาคนนั้นได้แชมป์ทีมเราได้แชมป์มีดราม่านู่นนี่นั่นนะครับ
เนี่ยครับคือจุดเริ่มต้นความบาดหมางนะครับก็ยาวนานมาขนาดนี้ก็น่าจะประมาณสัก73 ปีได้แล้วนะครับคิดดูเอาแล้วกันข้อ8นะครับรู้อย่างใต้เงาทอฟฟี่นะครับสู่ใต้ปีกหงแดงครับเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับตอนแรกเริ่มเดิมทีนะครับที่ก่อตั้งสโมสรมาหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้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 และไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยอยู่อันดับดีกว่าตลอดชนะมาโดยตลอดเลยนะครับตั้งแต่ยุคปี 60 จนถึงปี 80 นะครับสถิติเอเวอร์ตันเนี่ยเป็นทีมใหญ่ดีกว่ามาตลอดนะครับจนทศวรรษที่ 1980 นะครับลิเวอร์พูลได้ยอดโค้ชอย่างบิลแชงลี่นะครับแล้วก็บ๊อบเพสลีย์มาคุมทีมนะครับทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับ ทำให้ผลงานดีๆชนะได้แชมป์ลีกนะครับได้แชมป์นู่นแชมป์นี่มากมายและสถิติเนี่ยก็ยังครองมาถึงทุกวันนี้นะครับที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสหรือเปอร์เซ็นต์ชนะมากกว่าเอเวอร์ตันในทุกๆฤดูกาลนะครับก็ต้องขอบคุณยอดกุนซือนะครับทั้งคู่นะครับที่เป็นตำนานกุนซือและเข้ามาเปลี่ยนลิเวอร์พูลให้เป็นทีมแข็งแกร่งอย่างในปัจจุบันนะครับรู้อย่างข้อ 9 นะครับในปี 2000 ถึง 2001 นะครับมันจะมีทีมแข็งแกร่งทีมหนึ่งนะครับที่อยู่อิตาลีนะครับก็คือหมาป่าแห่งกรุงโรมนะครับโรม่านะครับในโรมนะครับปี 2000 ถึง 2001 เนี่ยไม่มีใครเคยบุกมาชนะโรม่าได้เลยทั้งฤดูกาลนะครับแต่มันจะมีทีมหนึ่งนะครับที่ชนะ RS โรม่าที่บ้านได้นะครับก็คือลิเวอร์พูลบุกไปชนะ2-0นะครับซึ่งปีนั้นนะครับเป็นการแข่งขันยูฟ่าคัพนะครับและลิเวอร์พูลก็ได้แชมป์ไปด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดไหมสุดยอดนะครับเป็นทีมเดียวที่ชนะเก็บ3คะแนนในรังหมาป่าได้นะครับรู้ยั๊งอ่ะข้อ10ครับผมข้อสุดท้ายแล้วนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกเจ็บใจเนาะแต่เก็บแต้มได้มากที่สุดนะครับก็คือปี 2018 และ 19 นะครับทำได้ถึง 97 แต้มถ้าย้อนกลับไปเนี่ยถ้าใครทำได้ถึง 97 แต้มเนี่ยแม่งได้แชมป์พรีเมียร์ไปแล้วนะครับแต่ลิเวอร์พูลทำได้แค่รองแชมป์นะครับในปีนั้นนะครับโดยแมนซิตี้นะครับเฉือนไป 1 คะแนนนะครับที่ 98 แต้มสถิติแบบนี้เนี่ยมันจะเฉือนอะไรกันขนาดนั้นนะครับหรือเป็นปีอาถรรพ์ของเราก็ว่าได้นะครับ 97 แต้มเนี่ยแม่งต้องแชมป์แล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับในรายการใหม่ของเรานะครับ10 เรื่องรู้ยังอะถ้าอยากฟังเรื่องอะไรอยากฟัง10 เรื่องรู้ยังของใครหรือสโมสรใดนะครับพิมพ์พูดคุยกันมาได้เลยนะครับแล้วผมก็ฝากติดตามทุกช่องทางนะครับตอนนี้เรามีช่องทางใหม่เพิ่มขึ้นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok นะครับ Instagram แล้วก็ Facebook นะครับ Facebook ผมบอกเลย10 นาที 88 status นะครับลงข่าวบอลรัวๆนะครับและก็ทาง Twitter นะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยส่วนตัวนะครับอยากจะยิงคำถามมาเนี่ย inbox ไปที่เพจหรือ Line แอดได้เลยนะครับตรงตัวนะครับ Line แอด I am legend นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ติดตามรายการใหม่นะครับ10 เรื่องรู้ยังนะครับสวัสดีครับ
A few moments later.
<laughs> อันนี้คือจะลงเป็นเครดิตใช่ไหมที่พูดมาวันนี้นะครับอาจจะพูดชื่อรายการผิดนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้กองอะไรเลยแล้วทีมงานก็ข่าวมาให้ว่าผมก็ให้โจทย์ไปว่ามันแม่งต้องเป็นทีมที่เราชอบนะครับก็คือลิเวอร์พูลเราทำในสิ่งที่เรารักเนี่ยมันก็จะดีที่สุดใช่ไหมแต่คราวนี้ชื่อรายการเนี่ยเพิ่งคิดกันเมื่อคืนนะครับว่ารู้ยังอ่ะรู้หรือไม่รู้ไหมรู้หรือเปล่านะครับผมก็ยังไม่รู้เลยว่าสรุปแล้วรายการมันชื่อ10เรื่องรู้อะไรรู้อะไรไม่รู้นะครับถ้าสมมุติว่าใครคิดว่าคำไหนเนี่ยมันน่าจะดีกับรายการเรานะครับก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะกูก็ไม่รู้จริงๆแล้วสรุปมันชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวต้องกลับไปถามทีมงานของบริษัทเราก่อนนะครับว่าเอ๊ะมันสรุปมันชื่ออะไรกันแน่ก็ขออภัยนะครับที่พูด10ข้อแล้วแม่งไม่เหมือนกันสักชื่อเลยไม่ใช่อะไรนะนี่มันเป็นทริคนะเว้ยทริคว่าให้ทุกคนอ่ะมาโหวตชื่อเราไงว่าเราควรจะชื่ออะไร
Okay.
รายการอะไรนะครับ <laughs> ไม่ใช่ผมจำไม่ได้นะอย่าว่าผมอย่าว่าผม
<laughs>